แม็กข้างหน้าแม็ก เจ
เชี่ยว่ะพี่ไอ้สัตว์
Yeah yeah
โอ้ยเหี้ยทัศนจัด
นิดนึงครับ
อ้าว อะไรเนี่ย นี่คลิปจบแล้วเหรอ ฉันยังกินขนมไม่หมดเลย อ้าว คลิปอัพพอดี ดูหน่อยละกัน
เฮ้ย ขอตรงๆนะคนดูผมไม่มีอะไรจะขอแล้วดูนี่ดิ เนี่ยชื่อติดตามเลยดีคนดูก็ไม่ติดตามกันเลยอะดูกันแล้วก็ติดตามกันหน่อยนะครับอ้วนนะจ๊ะ กดไลค์ด้วย
ชนดิชนดิ
สมทบทุน ไอ้เหี้ยแล้วมันจะจบเมื่อไหร่วะเนี่ย
แม็กแม็ก
เหี้ยมันยากเกินเว้ยเหี้ยตรงเนี้ยไอ้สัส
ใครไปชนวะไอ้เหี้ยตอนแรกอะไอ้เหี้ย
เชี่ย
มันค่อยๆไปได้ไหมวะเหี้ยมันไปไม่ได้เลยเหี้ยอุ้ย เกือบล่วงไอ้สัส
เอ้ยเรียบร้อย
กูเรียนขับรถมาไว้คืนนี้กูกลับรถไปด้วย
เอาไว้ไป เย็ด
ไอ้เหี้ย แม็กหลบกูแม็กหลบทางกูเนี่ยทางนี้แหละ มึงต้องห้ามเหยียบน้ำมันเว้ยน้ำมันมันลื่นจัดเลย เออหายรู้ย
สวย เชี่ย
คือเหี้ยอะไรอ่ะ ใครก็ว่างอะไรอ่ะ
เหี้ยอะไรอ่ะ
มันจะจบเมื่อไหร่เนี่ย
ไม่รู้อาจจะระเบิดนะ
ใครวางไว้อ่ะ ผมมีรถไฟด้วย โอ้ย เฮ้ยยังไม่ทันได้เดาเหี้ยอะไรเลย เฮ้ยคืออะไรอ่ะไอ้สัตว์ เฮ้ยแล้วมันจะมีระเบิดอีกไหมเนี่ย
แล้วแล้ว
ใครก็โดนยิงวะ อุ้ยอุ้ยมาเว้ยมาเว้ย
อย่า อะไรวะ
เอาจริงอะถ้ามา งานมันเหินข้ามไปได้นะเว้ย
กูกลัวดิเฮีย โอ้ย ทำไมมันหักไปเองวะไอ้
ล่างเรื่อยๆอะไอ้เหี้ย
อุ้ย
ไอ้กูไปได้ ว้า ไอ้เหี้ยอีกนิดเดียวเอง
หนึ่งเนาะ
รถกูเลย คือเหี้ยอะไรวะ
กินความไวเว้ย
ไอ้เหี้ยมันหลอกเว้ย ไอ้เหี้ยรถถังวะ
เออถัง
ถิ่นเมืองนนท์นะ อ๋อไอ้แม็กแม็กโอ้โห
รถถังกูข้ามไปไม่ได้ไอ้เหี้ย เนี่ย
ทำไมรถกูข้ามไม่ได้อ่ะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยรถถังกูช้า
เว้ย
โอ้
ไอ้เหี้ย
ไอ้เต่ามาคิวไม่กิ้งอยู่ไอ้เหี้ย โอ้
ตัวนี้กูยังไม่ผ่านเลยไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยมึงจะช็อตกูทำเหี้ยอะไรเนี่ย ไอ้ครู กูทำอะไรได้บ้างเนี่ยล่วง
ก่อนตายเอาไอ้เหี้ย
ไม่เห็นใช่ไหม ไม่เห็นใช่ไหม
เริ่มโค้งแล้วเริ่มโค้งแล้วไอ้เหี้ย โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้คิวมาเว้ยคิวมาเว้ยเฮ้ย
โอ้ยเอ้ยโอ้โห โอ้ย
เข้าเลยไอ้เหี้ย เอาเหี้ยเข้าอยู่ winner อยู่เว้ย
เอาไปไหนแล้วนะเอา
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ยกูมาอยู่เฮ้ย
วิ่ง
ใครแม่ง เหนื่อยคิวนี่ เหนื่อยคิวนี่
รถถังกูขับไม่ไป
Yeah. เหนื่อยคิวตกไปดิอ่ะเอากูชนะ
เฉย
โอ้ยเหี้ยตกไอ้สัส
ความหวังอยู่ที่มึงแล้ว โอ้ยมาเว้ยรอบนี้มา
ไม่ไป
รถวิ่งไม่ไป รถวิ่งไม่ไป
เออวิ่งได้ละวิ่งได้ละ
เฮ้ยคุยกูนึกว่าสเก็ตบอร์ดไอ้แล้วใช่ไหมเขาหายไปไหนแล้วอะ
ตาย
ขับเหี้ยอะไร
อยากได้นักรถถังเนี่ยไอ้เหี้ย ยังไม่ขึ้นเลยไอ้เหี้ย เอาเนี่ยแหละแรงอะ
ไอ้ขี่มาแล้วมาแล้ว
รถถังไอ้เหี้ยรถถัง
ตายจังวะ
แล้วมันใส่อะไรวะไอ้เหี้ย
กุญแจอะไรอ่ะ
ไม่รู้อะ ต้องชาร์จก่อนไอ้เหี้ย ไปไม่ถึง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
เอาเราไปไหนกันหมดแล้วเนี่ย
โอ้โห
เฮ้ยกุญแจกูอยากได้กุญแจ
เจ๊เจ๊
แม็กไอ้เหี้ยยังโอ้โหยังหิวอ่ะไอ้เหี้ย
เหี้ยเลยอ่ะ
ใช่ไหมยังหิวอ่ะไอ้เหี้ย
ไปดิขี่ดิเออ
เอาเลยชิโอ้โหแล้วกูไม่ได้เข้าด้วย
แม็กมึงเหี้ยชอบตัดหน้า
หมา ดำ เรียบร้อย เป็นรถไอคิวเป็นเสียงรถไอคิวเป็นอย่างนั้นนะ ไปเลยครับ เรียบร้อย เราไม่ได้เข้าเส้นชัย ไปแล้วไอ้เหี้ย โอ้ย
เบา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 
ทำไมไม่ไอคิว ไอ้สัส ให้กูชอบรถว่ะ
เฮ้ยเหี้ย
เหี้ยรถไม่ไกลมันรถไม่แรงเว้ย เบรกไม่อยู่ไอ้สัส โอ้
โอ้โห กูเข้า กูได้ใจ
เหี้ย
กูเข้าได้ใจ เก็บงาน
เหี้ยมึงดูรถกูดิไอ้สัสมันพุ่งไปนู่นเลย ฟังนะแม็ก โอ้ย
โอ้ยเหี้ย
แล้วกูขี่ใครอยู่วะไอ้เหี้ย ขี่ไอ้คิว ควรรถอย่างเบาเลยแม่งคิดจะหักเองก็หักเฉยเลย
ชอบเสียงรถอ่ะ
หาวไอ้เหี้ย
เฮ้ยมีกุญแจว่ะ
มึงเอากันเลยเหี้ยรอบเนี้ย
ไอ้แม็กมึงหน้าส้นตีน
เดี๋ยวกูติด
ขี่ไม่ได้
กูติดไอ้เหี้ย
เรียบร้อยก็ไปเลย
เอา
เหี้ย
ติดไอ้เหี้ยแม็กอะไอ้สัตว์
เฮ้ยกูโดนออกจากเกมเลยไอ้เหี้ยไม่คิวไอ้สัส
ไปตอนน้องออนิว
เปลี่ยนเป็นสีขาวดีกว่าไอ้เหี้ยจะได้เหมาะ สีเหลืองดีกว่าไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
คุยทำไมวะไอ้สัตว์แม่งเบอร์เกอร์
ก็เบรกไม่อยู่
ดูเบอร์เกอร์เฮอร์กูแม่งทำพิษดีเหี้ย
<laughs>
กูโยนไอ้เหี้ยแม็กล่วงเลยไอ้สัตว์
การไอ้สัส
ยังพอยังไม่โดนเลย
เหี้ยประติมากรรมไอ้สัส เกิดตีมันทำไมไอ้
แม็กพ่อตายเหรอแม็กไอ้เหี้ย โอ้โห
เหี้ยเสียเอฟเฟกต์เลยไอ้เหี้ย
แม็กออกไปจะล่วงไอ้แม็ก เอ้ย โอ้ยหิวจัดไอ้เหี้ยรถแม่งโอ้ยอย่างพุ่งอะไอ้สัตว์ไปแล้วเด้อ โอ้ ไอ้เหี้ยมันทำไมเหี้ยแม่งมันเข้าท่านั้นวะไอ้สัตว์เอ้ยล่วงไอ้เหี้ย แล้วเหี้ยแม่งเขาสไลด์เข้าได้ไงอ่ะไอ้เหี้ย ล่วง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 เอ้ย
I wonder if you know how they live in Tokyo.